สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องข้าวปั้นแฮปปี้กับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เก้าสิบสาม ค้นหากระป๋องนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาหาอีก เราจะมาหาสิบตัวนะคะสิบตัวเลยสิบตัวไม่รู้ว่ามันจะง่ายเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันไม่น่ายากหรอก เอ้ยมันไม่น่าง่ายหรอกทุกคน น่าจะยากอยู่ ตอน part ที่แล้วมีสามสิบตัว นี่ นี่คือตัวที่สามสิบเอ็ด สามารถคิดได้นะ part part แรกอะเราเก็บทั้งหมด เราบอกว่าเราจะเก็บยี่สิบ แต่ว่ามันน่าจะสั้นเกินไปก็เลยเก็บอีกสิบ ก็เป็นสามสิบนะทุกคน เราก็จะมาเก็บอีก Ep สอง เราจะมาเก็บอีกสิบกระป๋องนั่นเอง เมื่อกี้สามสิบเอ็ดกระป๋องอะไรนะทุกคน จำไม่ได้ กระป๋องอะไรนี่แหละทุกคน แต่ว่าเราจำไม่ได้อะกระป๋องมันชื่ออะไรนะ ไป ไปดูที่สามสิบสอง เด็กสามารถ โอ้ my god เด็กสามารถ เด็กสามารถเล่นสไลเดอร์ได้ เดี๋ยว ขออ่านชื่อตัวนี้ก่อน มันชื่ออะไร อะไรวะ <laughs> ไปไปดูตัวที่สามสิบสาม สามารถหยด นี่คือตัวที่สามสิบสาม ช่วยอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มีเหมือนไฟล์เดอะมาร์เกอร์เลย นี่คือตัวที่สามสิบสี่ของเรา ฮึบ อืม อืม อุ้ย ยากอยู่นะทุกคน ยากอยู่นะทุกคน แล้วก็ค่อยๆกระโดดนะ ตกอีกแล้วทุกคน ก็ต้องเสียเวลาวิ่งนะ กระโดดอีกรอบ ตัวที่เท่าไหร่นะ นี่คือตัวที่สามสิบสาม ต่อไปจะเป็นตัวที่สี่สิบสี่ตกอีกแล้ว มันยากอยู่นะ สามสิบสาม ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่สี่สิบสี่เฮ้ยทุกคนมันกดกระโดดไม่ได้ ตัวที่สามสิบสี่ของเราจะได้ไหมเนี่ย อุ้ย มีคนแต่งตัวเหมือนกันสองตัวเลย <gasps> รวยสามารถ โอเค นี่คือตัวที่สามสิบสี่ของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็กระโดดลงไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากระโดดตกลงไปมันจะสมจริงเหมือน <laughs> อันนั้นหรือเปล่า ตัวที่สามสิบสี่เก็บไปได้ที่เรียบร้อยนะ รวยนะเมื่อกี้ นี่คือตัวที่สามสิบห้ามนุษย์หิมะสามารถ โอ้ สามสิบห้า นั่นไง ตัวที่สามสิบหก นี่คือตัวที่สามสิบหก สีแดงสามารถ โอ้ my god สีแดงสามารถ อันนี้อ่ะ อุ้ย บ้าน บ้านนี้อีกแล้ว เออ โอ้ย ตอนแรก โอ้ย โล่ง โล่งอก นี่คือตัวที่สามสิบหก ตอนแรกนึกว่านิ้วอันนั้นน่ะ ทุกคน ตอนแรกนึกว่านิ้ว นิ้วอันที่สามอะทุกคน เออ ตกใจ โอเค กระป๋อง อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย กระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคน สามสิบเจ็ด อันนี้สามสิบแปด ซานต้าสามารถ สามารถอะไรได้ อุ๊ย นักบินอวกาศสามารถ ตัวที่สามสิบเก้านะ ตัวเมื่อกี้ เราไปดูตัวที่สี่สิบกันเลย นี่ไงตัวที่สี่สิบ กระป๋องเลื่อน คิดว่ามันน่าจะ มันน่าจะจบเร็วนะทุกคน หาอีกห้าตัวแล้วกันทุกคน เราจะมาหาอีกห้าตัวนะ ไปเราไปหากันเลย เอ้ย เอาไปไม่ได้เหรอ นึกว่าไปได้ นี่คือตัวที่สี่สิบเอ็ด กระป๋องแปลก สี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน มีแอบไหม มีเหลี่ยมหรือเปล่า ดูซิมีเหลี่ยมหรือเปล่า เหลี่ยมนี่กด report <laughs> หยอกเล่น เลขเจ็ด เฮ้ย โกหกสามารถ โกหก ตัวที่สี่สิบสองนะทุกคน ตัวที่สี่สิบสอง เอ่อ สี่สิบสอง ลองเข้าโรงงานดีกว่าทุกคน ตัวที่สี่สิบสาม กระดาษแข็งสามารถ โอ้ยกระโดดไม่ได้ สามสิบเท่าไหร่ สี่สิบ สี่สิบสาม กระโดด กล่องแข็งสามารถ กระโดดอะไรของเราล่ะ ฮึบ อู้ เฮ้ย ตึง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  ตัวที่สี่สิบสี่ ซัสอมซัสเอาซัสสามารถ อะไร เห็นไหมมันกระโดดมาได้ โอ้โห เหมือนเลย เหมือนไฟเดอะมาร์เกอร์เลยทุกคน เหมือนไหมเหมือนไหม สี่สิบสี่ นี่คือตัวที่สี่สิบห้า คนงานนะ สี่สิบห้า อืม เก็บ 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 เก็บไม่ได้ อุ้ย สี่สิบหก ขนาดเล็ก สี่สิบหก ใช่ไหมทุกคน ใช่ สี่สิบหก อันนี้ สี่สิบเจ็ด นักธุรกิจ ไม่มีเนาะ ไม่มีใต้แบบอะไรนี่เนาะ สี่สิบแปด คำเตือน อุ้ย คำเตือนเลยเหรอ เขาเตือนเราแล้วเนี่ย ทำไมเราไม่เชื่อฟังเขา สี่สิบแปดนะทุกคน สี่สิบแปดแล้ว โอเค เฮ้ย สี่สิบแปด มองไม่เห็นเลยเลยทุกคน เฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนสีอะทุกคน เป็นสีนี้อยู่แล้วเนาะ โอ้ยทุกคนมันยากมากเลย มันมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ ตัวนี้มันเป็นไม่ได้ ไปไงอะ มีแค่นี้เหรอเหมืองเนี่ย เหมืองมันมีแค่นี้เหรอ เอ๊ะ สี่สิบแปด ขาดอีกสองตัวทุกคน สี่สิบแปด หุย สี่สิบเก้า ข่มขืน ข่มขืนนี่พี่จะฆ่าหนูเลย เอ่อ เฮ้ยทุกคนต้นนี้มันปีนขึ้นไปได้ มันต้องมีอะไรแน่นอน แต่ก็ไม่มีอะไร อ๋อ มันขึ้นได้ทุกต้นนี่ ไอเราก็มั่วไป เฮ้ย ครบแล้ว ตัวที่ห้าสิบ ร็อกแคน ล็อกแคน คอแอนแคน โอเค ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมช่องนี้อีกต่อไป บ๊ายบายนะคะทุกคน